อ่าโอเคนะครับคุณป้าเดี๋ยวเล่าซิว่าตอนนี้ปวดมากเวลาไหน
ทุกเวลาเลย
ตลอดเวลาเนาะ
ตลอดเวลา
ตรงไหนปวด
แต่แต่ว่ายามเมื่อคืนนี่นี่แหละเนี่ยปวดหลายเลย
ปวดตรงนี้เนาะปวดตื้อๆหรือปวดตุ๊บตุ๊บ
มืบ มืบจังงั้นมันใส่หนองเนี่ย
มืออ๋อเหมือนมัน
บัดนี้ย่างย่างไปนั่นมันคัดกันจังมันคัดกันจังเสีย
ยาง อ๋อเหมือนมันขัดกันข้างในตรงนี้ตรงนี้
มันนี่ละคัดหลายเนี่ยย่างน่ะ
จ้าจ้าจ้าแล้วตอนนอนเป็นไรไหม
นอนนั่นก็ดึกดึกมานั่นมันเย็นเนาะอากาศเย็นน่ะ
อากาศ เย็นเย็นปวดขึ้นมาเหมือนกันปวดลักษณะไหนตอนกลางคืน
จะปวดอ่ะ เย็นปวดมืบมืบคือกันละแต่ว่าทั้งนี้นั่นลงมาพี่เนี่ย
มืบมืบเหมือนกัน อ๋อโอเคลงมาเส้นนี้ด้วย
เนี่ยเนี่ย
นี่ปวดร้าวลงมาขาด้วย
แต่ว่าหัก
นะ
อันยานวดนี่
ขาดไม่ได้
ขาดบ่ได้
ถูกไหมอ่าต้องนวดต้องถูกันอยู่ตลอด
ถู
โอ
อันเที่ยงคืนนั่นก็คั่วข้างบ้อนนี่ก็มาถู
้ ถูโอ้ถึงจะได้นอนได้เนาะ
มันปวด มันอันพอทุเลาแน่
แล้วนั่งยองๆเป็นไงได้ไหมพอได้
บ่ได้
ไปไปโรงพยาบาลก็ให้ยาแก้ปวด
อ่าก็กินมานานเท่าไหร่แล้วยาพวกนี้
ปวดเพิ่งเพิ่งมากินนั่นแหละ
ยา
กินมาเท่าไหร่
กินมา
ปีเหมือนกันแหละจ้ะ
ปีนี้ละแต่ว่าหักบ่
ผลสุดท้ายกินมากๆกระเพาะจะไปตับไตจะไป
บ่กิน นั่นละแต่